นะ สุคะติง ยันติ หลอดไฟไม่สะเทือนเลยลูก ไม่ดับ สีเลนะ โภคะสัมปทา สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย เอาให้ยิ่งกว่าคอนเสิร์ต
พนมมือไว้ลูก
และความนับถือพระเถรานุเถระ พระธรรมทูต สายที่ 3 ของอำเภอดอนตูม ซึ่งเป็นพระสังฆาธิการระดับเจ้าอาวาสนะ ก็มีหนึ่งนะ วัดหนองกะพี้ พระครูสมุห์ประเสริฐ จารุธัมโม ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองกะพี้ สอง พระครูปฐมสิทธิชัย เจ้าอาวาสวัดสุขวราราม วัดดอนรวก สาม วัดสระสี่เหลี่ยม พระปลัดสมพล
พลปัญโญ
พลปัญโญนะ เป็นเจ้าอาวาสวัดสระสี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นน้องสุดท้ายนะ ส่วนวัดดอนพุทราหลวงพ่อใหญ่ไม่ได้มาเนาะ นี่ซึ่งเป็นพระธรรมทูตทั้งสี่รูปนะ สี่วัดนะ และก็ผู้ช่วยเจ้าอาวาสก็คือท่านพระสุธี จิตตวัฒโนนะ ซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหนองกะพี้ ขอเจริญสุขนะ ท่านดวงเดือน ฤกษ์นาค ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านหลวงบัวราชบำรุง พร้อมด้วยคณะครูอาจารย์ทุกท่านนะ แล้วก็ขอความสวัสดีนะ จงเกิดมีแก่ลูกๆ ทุกคนเลยนะ อาจารย์สุธีบอกว่านะ พบพระต้องทำไงลูก พบพระก็ต้องไหว้นะ คนดีมีธรรมะ เวลาพบพระก็ต้องไหว้ จะพบผีทำไงลูก ไหว้ไหม ก็ต้องไหว้ เผื่อผีจะเมตตาเนาะ จะวิ่งหนีผีมันได้ใจไล่หลอกเลย ยกมือไหว้นะ วันนี้เราก็นะ มาร่วมกันนะ ฟังธรรมจากพระธรรมทูต ที่ท่านได้เอาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ไม่ใช่ธรรมะของหลวงพ่อองค์ใดองค์หนึ่งนะลูกนะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ที่พระองค์นั้นได้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองนะ แล้วก็เอามาสั่งสอนมาแนะนำให้กับเหล่าพระสงฆ์ เมื่อพระสงฆ์ได้รับ ได้นำมาศึกษา นำมาวิเคราะห์ จนเกิดศรัทธา แล้วนำมาปฏิบัตินะ เสร็จแล้วเมื่อพระสงฆ์ได้รับรู้ได้ปฏิบัติแล้ว ก็นำมาเผยมาแพร่นะ เผยแผ่ก็ได้ เผยแพร่ก็ได้นะ ให้กับชนทั่วไป แต่วันนี้เอามาเผยแพร่ให้กับลูกๆ ทุกคนนะ ซึ่งเป็นนักเรียนโรงเรียนไหนลูก วัดบ้านหลวงบัวราชบำรุงนะ เมื่อเช้าก็ไปละเอียดนะ ช่วงบ่ายก็มาบ้านหลวงนะ ซึ่งทางคณะสงฆ์ โดยเฉพาะจังหวัดนครปฐมเนี่ย ปีนี้ท่านให้หัวข้อที่ให้พระธรรมทูตเนี่ย นำหัวข้อธรรมะไปเผยแพร่ มีด้วยกันสามหัวข้อหลัก หัวข้อแรกก็คือเรื่องศีลนะ ไม่ว่าจะเป็นศีลห้า ศีลแปด ศีล 227 นะ หรือว่าศีลอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าพวกเราทั้งหลายอยู่ในวัยเด็กนะ อยู่ในวัยฆราวาส เขาก็ให้รักษาศีลห้าเป็นหลัก เขาเรียกว่านิจศีลหรือปัญจศีล ศีลห้านะ เพราะอะไรลูก เพราะถ้าเราไม่มีศีลห้า โลกก็วุ่นวายนะ บางคนบอกว่า เอ๊ะ ก็ประเทศไทยเราก็มีศีลห้า ใช่ไหมล่ะ บางที่บางแห่งยังวุ่นวาย มีศีลห้า รู้จักศีลห้า แต่ไม่ได้นำศีลห้าไปปฏิบัติ ใช่ไหมลูก ใช่เนาะ เรารู้จักท่องได้ ว่าตามได้ ใช่ไหม รู้หมดแหละ องค์ประกอบของศีลแต่ละข้อละข้อ รู้หมด แต่เอาไปปฏิบัติไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ เหมือนกับที่ครูสอนนักเรียนน่ะ ครูสอนเขาคณิตศาสตร์ อังกฤษ รู้หมดแหละ แต่จะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้อีกเรื่องหนึ่ง ใช่ไหมล่ะ เหมือนกัน ส่วนเราเนี่ยเป็นเด็กลูกนะ ต้องเอาศีลไปรักษาไว้ ถามว่าบ้านเมืองเรามีกฎระเบียบ ทำไมต้องมีศีลล่ะลูก กฎระเบียบเอาไว้บังคับนะ บังคับนะ แต่ว่าศีลเนี่ย เอาไว้ให้พวกเราสำนึก เข้าใจไหมลูก กฎระเบียบมันเป็นเพียงข้อบังคับ แต่ศีลมันเป็นข้อสำนึก นะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะถ้าเรา ไม่มีศีลเราก็ไม่สำนึกดีไม่คิดดีไม่พูดดีนะเพราะฉะนั้นศีลจึงเป็นบาทฐาน ของคน นะ ถ้าเรามีศีลแล้วสังคมก็จะสงบสุขใช่ไหมลูก ศีลทำให้เรามีความสุข ทำให้เรามีความสะอาด ทำให้เรามีความสงบ นะ ลองคิดดูนะลูกศีลข้อที่หนึ่ง ถ้าเรามีศีลข้อที่หนึ่งเราก็จะไม่ทำร้าย ใช่ไหมลูกไม่ทำร้ายกัน ไม่เบียดเบียนกันไม่ฆ่ากัน ใช่ไหม แต่ที่ทุกวันเนี่ยโลกเราวุ่นวาย เพราะขาดศีลข้อที่หนึ่งเห็นไหม ถ้าเรามีศีล เราก็จะไม่วุ่นวายศีลเนี่ย ไม่ใช่รักษาคนอื่นนะลูกนะรักษาตัวเราเอง เรามีศีลเราก็มีความสุข เราไม่มีศีลเราก็ไม่มีความสุข ไม่ใช่ว่าคนอื่นไม่มีศีลแล้วเราจะไปทุกข์กับเขาไปด้วยไม่ใช่นะศีล นะ เรามีศีลศีลจะรักษาเราเองนะ ข้อที่สองก็คือความสามัคคีลูกนะ ที่ทางคณะจังหวัดท่านให้มาวันนี้ก็คือเรื่องของความสามัคคีนะ ในโรงเรียน เราก็ต้องมีความสามัคคีแบบในโรงเรียนนะ นักเรียนก็ต้องช่วยครูบาอาจารย์ช่วยกันดูแลโรงเรียนอย่างเด็กนักเรียนช่วยทำอะไรได้บ้างล่ะ ถูห้องน้ำล้างห้องน้ำเก็บกวาด นะเดินทางไปโรงเรียนขยะมันหล่นเราก็ช่วยกันเก็บ นะทำอะไรก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันทำ ไม่ใช่ว่าเพื่อนทำเราเดินไม่รู้ไม่ชี้นะ ไม่ใช่เรื่องของฉันนะไม่เกี่ยว อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเราไม่มีความสามัคคีไม่มีความปรองดองนะ เป็น เขาเรียกว่าอยู่แบบแชร์เชือนนะ ไม่ช้าไม่นานเราก็ไปไม่รอดแต่ถ้าเรามีความสามัคคีกันนะ ถึงให้มีอะไรมากระทบกระเทือนยังไงมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ นะแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่สาม เรื่องความกตัญญูกตเวที นะความกตัญญูแปลว่ารู้คุณพระ กตัญญูอย่างเดียวไม่ได้ลูก กตัญญูอย่างเดียวครูสอน ภาษาอังกฤษภาษาคณิตอุ้ยน่ารักจังเลยเรามีความรักคุณครูคุณครูสอนดี ใช่ไหม อยากจะตอบแทนครู แค่นี้ยังไม่ได้แค่นี้เรียกว่ากตัญญู ต้องมีกตเวทีเข้าไปตอบแทนโอ้คุณครูสอนดีจังเลย พูดจาน่ารักเมตตาเห็นครูถือของเยอะๆไปช่วยครูถือของ อย่างนี้เขาเรียกกตัญญูกตเวทีรู้คุณท่านแล้วเข้าไปตอบแทน นะบางคนเห็นครูถือของมา เดินผ่านเชิญนะครูถามไปไหนไม่รู้ไม่ชี้เอาหูทัวลงด้วยนะ บางทีเดินผ่านวัดหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อทำทางให้เดินไปโรงเรียนไม่มีขยะเลยวันนี้เดินมา เอ๊ะมีขยะหล่นเราก็ช่วยเก็บทิ้งถังหน่อยอย่างนี้เขาเรียกกตัญญูกตเวทีต่อสถานที่นะ แล้วก็วันนี้ ใน เกี่ยวกับ สายที่สาม สุดท้ายนะสุดท้ายเรื่องสุดท้ายเราก็อาจจะมีการเจริญภาวนา การเจริญภาวนานี่ก็อาจจะมีการทำวัดสวดมนต์ นะเจริญสมาธิในช่วงปลาย ถามว่าทำวัดสวดมนต์แบบไหนก็แบบของนักเรียนนั่นแหละนะที่นักเรียนองค์ใดพระสัมพุทธนั่นแหละนะลูกนะพอช่วงสุดท้ายเราก็จะมีทำวัดสวดมนต์เสร็จก็จะนั่งสมาธิ เพื่อ เอาบุญกุศลทั้งหมดที่เรามาใน ช่วงบ่ายเนี่ยเช่นเรื่องแรกเรื่องรับศีล ใช่ไหมเรื่องที่สองเรื่องฟังธรรม ใช่ไหม เรื่องที่สามเรื่องภาวนาสามอย่างเนี้ย นะเราเอามาใส่ใจเราเป็นบุญกุศลเมื่อเรามีบุญกุศลแล้ว เราก็ต้องแผ่เผื่อแผ่ให้คนอื่นบ้าง ใช่ไหมลูก แผ่ครั้งแรกแผ่ให้เราเอง นะตั้งอธิษฐานว่าให้เรามีความสุขปราศจากทุกข์ปราศจากเวรภัย แผ่ให้คนที่สอง คือใครรู้ไหมลูก ใคร ที่เรารักมากที่สุด พ่อแม่ ใช่ไหมคือคนที่สองคือพ่อแม่ นะปู่ย่าตายาย แผ่ให้ครูบาอาจารย์ ใช่ไหมการแผ่ให้ในที่นี้อย่าไปคิดว่าเอ้าเขายังอยู่ ไม่ใช่ลูกเราแผ่ให้เขาใช่ไหมเราทำความดีจนเรามีความสุขเราก็ปรารถนาให้คนที่เรารักมีความสุขด้วยใช่ไหมลูกนะเขาจะแผ่ให้ท่านมีความสุขไม่แน่นะลูกนะจิตเราถึงครูบาอาจารย์กำลังทำงานเหนื่อยหายเหนื่อยทันทีวันนี้ นะหลวงพ่อก็ให้โอวาทพอสมควรนะลูกนะเพราะว่าจะมีพระ ธรรมทูตรูปต่อไปท่านก็จะมาเล่น นะในหัวข้อธรรมต่างๆนะตามที่ได้กำหนดไว้ท้ายนี้ ก็ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย พระศาสดาราม มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มีคุณหลวงพ่อพระครูวรบริบาล หลวงพ่อบัว หลวงพ่อพระครูวรคาภินันท์ หลวงพ่อจอม จงมาเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย เป็นนิสัยตามส่งปกปักรักษา ท่านผู้อำนวยการ ผอ.ดวงเรือง ลื่นนาค นะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านหลวงราชบำรุง พร้อมด้วยคณะครูและนักเรียนที่มาในโครงการเผยแผ่พระธรรมทูตในวันนี้ ขอให้มีความสุข ความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้ ผอ. เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในเร็วนี้ด้วยเทอญ ขอเจริญพร นะ